โอเคครับผมปลาชุดเก่านะฮะ ดูฮะ เมื่อวานผมเคลียร์ไปรอบนึงแล้วนะ น้ำมันก็แรงละ มันก็โอ้โห เต็มเลย เอ่อหัวหาร ผมก็ไม่ได้ให้มันมากนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนแล้วกัน อื้อหือเต็มเลย มันจะไม่ติดได้ยังไง ดูฮะ เต็มรูเลยฮะ โอ้โห ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้โห น้ำขุ่นด้วยนะฮะ แต่น้ำตรงนี้ยังไม่ค่อยมีมิมมากินหรือว่าผึ้งมากินนะ ถ้ามีก็จะเดี๋ยวจะตามตัวนะครับ <laughs> ถ้ามีก็ได้ตามตัวแน่นอนฮะ โอ้โห เต็มวงบ่อไปหมดนะครับ เต็มพื้นไปหมดเลยฮะ โอเคครับผมไม่มีปลาตายนะฮะแข็งแรงกันทุกตัวนั่นแหละนะครับผมปกติน้ำก็ใช้ได้อยู่นะ ยังไม่ได้ขุ่นอะไรมากนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวจะไปหาผึ้งนะครับผม แล้วก็เจอมิมมันด้วยแล้วแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ตีนะฮะพอดีมันเย็นก่อนนะครับ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะไปต่อนะฮะโอเคครับผมขอบคุณมากฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ทั้งวงชุดเก่าและก็วงชุดใหม่นะฮะที่เลี้ยงอยู่นะฮะโอเคครับผมไปแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่ ไม่ถนัด